เฮี้ยนก่อนละว่า
ดังจะเห็นไหนยันลูกค้าถาเฝ้าเดี๋ยวหาไฟแขกจะเข้าก่อน
โอ้เขาโทษสั่งมาสันทอ
เขาโทษสั่งยันว่าท่านจันที่เขา
เห็นบ่ละไฟเสียเฮ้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 ย
หาไฟแขกมาพอหาอยู่ใส่บ่
ไอ้ยาว
ว่าอ้าว เป็นหยังอีก
โอ้ยกูนาย
พ่ออบตเจ้าเป็นถึงพ่อบ้านประธานเมี่ยงเด้บ่เป็นคนธรรมดา
ระวัง ที่ปัสสาวะ
จังไหนจะมายืนเหี่ยวใส่หมอกก๋วยเตี๋ยวข่อยจากจากจังสาร เจ้าคือว่าหมอกก๋วยเตี๋ยวข่อยเป็นเสาไฟฟ้าหรือกองขยะสันติเดน
หวยเสาไฟฟ้ามิตรหมาเท่านั้นแล้ว
กูว่าหมาสองตัวผลว่างหัน
เอาจังสี่ซับหมักตัวมันเหี่ยวใส่ไปแห้งแล้วก็เททีมล่างมอยสาดปรุงมาไม่ผู้ข่อยบ่ว่าหยังดอก
สิไปเทศจังได้หมอนี่ข่อยลงทุนไปหาร้อยเจ็ดสิบ
เอา
คันข่อยเทศทีมข่อยปรุงไม่ข่อยก็ลงทุนมาอีกห้าร้อยเจ็ดสิบ
สั่นตัว
ข่อยสิไปหากำไรมาจากไสเจ้ามาสั่งเว้าแท้
เอาเฮ็ดจังไดล่ะเขาเหี่ยวใส่ไปแห้งแล้ว
ต้มให้มันเดือดปนกับน้ำนวดไปยังกันนี้ที่เป็นอย่าง เกิดเป็นแม่ค้ากันเขาสิว่าหวังขาดทุนเขาสิมาหาสแต็กแม่มันอย่าง
เอาแล้วแต่มึงสิเฮ็ดซะนะ
ทั้งเป็นนี่นั่น
แม่นหยังอีก
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าสิบ่ปากดอก
นี่หดเกิบ
เอาเกิบมาอยู่ในหม้อได้จังใด
ก็ใช่ผัวเป่ามองก๋วยเตี๋ยวมือเศร้านี้
เออ
มันพันดึกเกิบข่อยใส่ไก่ โต๊ะหมอก๋วยเตี๋ยวก็บ่บอกข่อยข่อยไปตลาดข่อยได้ใช้เกิบจิ้งเดียวเจ้าขึ้นเบิง
อุ้ยเป็นตะเลียตูนศาสตร์เจ้าเนาะ
มันเป็นตาสร้างแต่ผัวแม่
เอามันบ่บอกมันยันเจ้าด้าเนาะเหรอ
ย่านเขายังสั้นโดดๆข่อยเลี้ยวหนามึงซื้อสักตายอยู่ผัว
ผัว
เออ
เอาทีมเอาทีม
ทิมจังไรจริงอยู่เฮียนมันสิมีครูติ
เนี่ยบ่เอาทีมเสียไว้ใส่สนะ
ทิมหมอลกหมอก๋วยเตี๋ยวให้มันนัวปนกับเหี่ยวไปหนีมันสิเป็นอย่าง
โอ้กูปวดหัว
เนี่ย
ห่วยแม่ค่า
ขา
เพราะเปลี่ยนซื้อร้านเดี๋ยวค่อยว่านั่นน่ะ
เอาสิเปลี่ยนเป็นร้านหยังคะ
โสโครกโฆษณา
ได้ซิมก่อนถอดเจ้าค่ะจังคอยตี
โอ้ ยังการันตีเรียงความแซ่บเสยอยู่
ยังสิมาคุ้มมากูซิมกู
พ่อน้ำเดือดจังน้อยเอาไปหย่ำพุดพุดให้ก้อนแซหนังแห้งคนนี้
โอ
โอ้ย
ยำเกือบนี่นะ
้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยดังไฟก็ข่อยใส่แก๊สบ่โดนดอก
เออ
เราใส่แก๊สเราเป็นคนบ่เอาทาน
เออ บอกโอ้ยหามึงสิดังไฟหมอกูเจียวมึงสิไปเอามิมมันแล้ว
เออ
โอ้น่ะโอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวอบสมุนไพร
โอ้ อายทั่วทนดอก
เอาเดือดแล้วไผสั่งกับเราสั่ง
สร้างกัน
เอาสร้างจังไหนตัวเก้าอี้บ่มีมาบริการเตี่ย
เออแมนตัวละผัวข่อยเฮ็ดหยังอยู่วะเราเป็นพระเอกหมอลำอยู่นี่เด้ผัวที่รัก
ว่าหนางสิได้ผัวพระเอก
ไผเนาะ
ว่างสอขีดคิวก่อนมาตั้งโต๊ะเก้าอี้เพิ่นก่อน
มันจะเบิดหน้าสามธงคุณตี
ไปเข้าไป
ทุ่มเขาอะนะ
เฝ้าเฝ้า
หลวงพ่อ
ลูกค้าสั่ง
อีเมียพะโจกดากผู้ผัวไปโจกขี้ดัง
เออ
กันย้อนเข้าได้กันเนาะ
โอ้ยบ่เบิดหน้า บ่เบิดหน้าพ่อให้ดอกคันจังสิ
เออ ดีแท้กูยำสุมือสุมือขี่ดังกระได
เลยสีอิ่ม
แต่งตัวงามๆแทนที่สิได้เตยมวนมวนๆเสือขาบเก้าอี้มาให้อีปอบอีสัก
อ้าวโอ้ โอ้
เป็นหยังกับหลวงพ่อ
โอ้ยหมาถิ่มเก้าอี้ทับเล็บโอ้
อุ้ย
หมา
ขอโทษหลวงพ่อเห็นขาพระนึกว่าขาลิง
พระกะสมาคือลิงเถอะบุ
อืม
นี่ยังเนี่ยหมอลำหมอลำทีนี่
โอ้ยหลวงพ่อกระตาถั่วข้างเนาะใส่สุดเพชรเหลี่ยมยาบยาบจังสีกับหมอลำตัว
หมอ
อบพรปฏิแต่งตัวจังสี่บอก
แม่นหยังอีกโอบพรนะ
อปพลอ
เดี๋ยวแต่มึงสิแปรเนาะไอ้ประธานโทษต่อคุณหมอลำ
อืม นี่อย่างคะ
คันว่าเป็นหมอลำก็คือบ่แต่งตัวให้เป็นระเบียบแน่
เป็นระเบียบเจ้าไหนคอยยุปฐม
ก็
เอาเจ้าเป็นบ้าบ่แต่งไปไหนมันก็เป็นปฐมเพื่อเอาเจ้าไม่ได้เป็นระเบียบวิรพงษ์เสียงอีสานครับพูดไปได้จังไหน โอ
มันบ่แม่นจังสั้นความหมายของข่อยว่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่แม่ซิบพูดขึ้นให้มันเป็นระเบียบเนี่ยนี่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 
้ <laughs> มันหูดว่าได้พี่นั่ง
เป็นหยังคือหูดบ่ได้เอา
บุยกับสุดผู้ชายเนาะ
เอาคือว่าสูตรผู้ชาย
สุดขับ
ให้มันนอนตายอยู่นี่มาหาน้องเจมพระธาตุขำแก่นก่อน
เอา แม่นไผนั่นคือจังเคยเคยเห็นหน้า
อย่าไปปลุกเราแล้วนอนแล้ว
นอนอยู่นี่เด้อพอ
น้อง น้องเกมพระธาตุขามแก่น
นอนแล้ว
เฮ้
เหลือตัวไอ้ไฟแล้วขับรถเมียแล้วไปว่าไรแล้วนอนหลับกลน
ย
เออ
ตุดตุด
อ้าวไปไล่ไปไล่ซุ่มซุ่มมาที่หลังไปเลย
สะออน
คำไม่กิน
สะออน
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
เขามันกูอิ่มแล้ว
เอา
ค่ะ
บ่เอาไข่ญี่ปุ่นมาฝากนะ
สะออนลูกไส้ไปเที่ยว นาเสียวนานาเสียวไปญี่ปุ่นนาเสียวอีปีอีปีมาฝากเลยเนาะ
แซ่บพี่น้องมึงมา
ใส่ล่ะ
ใส่
นั่น
บอย น้องคอยตัวนี้
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะไผบ่เคยเห็นน้องเกมพระธาตุขามแก่นกับผู้นี่ล่ะ
อืม ขอบคุณมาก โอ้ย
รอ
น้องชาย
โอ้เอา
บีทีพาม่วนดี
เอาคือได้ผู้เดียววะ
ฮะ
โอ้ย
คือได้ผู้เดียววะ
เอาน้องก็เอามาให้อ้ายผู้เดียวตัวเนาะ
เอาพี่เป่า
<laughs> บ่ไปยังเดี๋ยวคอยซื้อเนื้อสู้ก้อย
เออ
อืม
รอบเด็กๆเพิ่นสิมาให้อยู่
ว่ายาก
แมน
มันหมานเด้อ
ต้มอึ่งกับท่านได้กินในต้มอึ่ง
มันหมานเด้อ มือ มือนี่ซีอัพขึ้นกินแล้วคอยกินแล้ว
โอ้ ย สิไปกินต้มอึ่งกันหยังเดี๋ยวบังกับของแล้วก็เลี้ยวเท่านั้นตัว เอาไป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 เนี่ยจะมันเอิ้นพุ่นนะ
ไปไปไปขายก๋วยเตี๋ยวกัน อืม
ลงหน้าลงหลังเดี๋ยวประเดี๋ยว เอออีนี่
เอา แล้วว่าคือบ่ให้โจกสักคน <laughs> เอาลงแม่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 
ไป ไล่ขามันลงแต่มัน
ลงลงลงโต๊ะกินก๋วยเตี๋ยวได้บ่มันโซฟารับแขกว่าที่มานั่งเสยอยู่ดีเอาไม้บ่แลนเตียวได้นี่
ไม่อยากอีกไม่บ่เรียน
เอาไม้ค้านนี่ดิ
อ้าว
ลงลง
นั่น จะเข่าลอกแล้วบ่
ได้พวกมาไล่หลายล่ะมึงเป็นสีไปตีลูกค้าเจ๊ใครบอกใครสอนมึงอยู่หันให้กูถามก่อนนะ
เอา
ฮะ
ยกอีกแล้ว
มานี่ให้สั่งสอนมันกันน่ะ ลูกค้าคือคนที่เข้ารบสำหรับร้านเรา
พี่น้องบ้านโน้นม่วงปีนาโจกสาบ่ต้องไปจ้างทั้งอื่นเด้อ
จ้างไผ่
จ้างอีนี่ไปโจกให้ล้น
เนี่ยมึงนี่ได้พวกมาไล่หลายที่ไปตีลูกค้า
มันบ่แม่นจังซั่นมันไปนั่งโต๊ะข่อย
เออว่าที่บอกเมื่อคืนเอาแล้วคือบาลาน
ว่า
อ่ะ
<laughs> อุ้ยน้ำบ่ไหลแม่จ๋า
เอาน้ำบ่ไหลก็ต้องทำความสะอาดตัวพ่อ
เอาอีพ่อก็ยังเซ็ตให้ยืนเด้
อีพ่อผ่าหยังเสร็จแม่คือแสบแท้
<laughs> เนี่ยมึงเศร้าไปเบิ่งไปเป็นผ่าเซตตีน
โอ้ย บักหมาเอ้ยเอาผ้าเช็ดตีน
โอ้เอา
ด่าพัวละ
เช็ด อันนั้นกู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค่ะ
จะได้
แม่หยัง
ไอ้บางนึงคอยเห็นโจงหีรวยๆก้อนที่ขายก๋วยเตี๋ยวไปล้างน้ำไม่สะอาดก้อนไป
โอ้ยข่อยหูจักควนดอกแม่ไงข่อยกะสิล่างทุกเที่ยนั่นละ
เอาล้างอยู่ใส่มันว่ามีน้ำ
น้ำห้อนในหม้อก๋วยเตี๋ยวข่อยนี่ดิ
เบิ่งก็เด้อหลวงพ่อโจกหีเราไปล้างหม้อก๋วยเตี๋ยว
เอาเคียงปรุงไปตั้งเถา เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วเฮาทำมาหากินซอยกัน
อืม
เดี๋ยวค่อยไปแก่เงินปันกันเนาะเถ่าเฮา
อืม
อย่ามองฟ้าสิพาปากมึง
อีอีอีหยังนั่น
อ่ะโจกินน้ำหลวงพ่อ
อุ้ย มันคือแนวขอทมน้ำลายใช่
โจกินน้ำก็มีแล้วเหยียกน้ำมามาทำไม
เอาเหยียกน้ำไปเถ่า เฝ้าเฝ้าไปเถ่า
โอ้ยกูน่าเหยียกน้ำ
อีอีหยังก่อนนี่
เหยียกน้ำ
โอ้ยกูคิดหอดตอนกูนอนโรงพยาบาลนี่เนาะ
ว่ามันปืนโบราณ
เหยียกแบบนี้แหละเนาะเอาเหี่ยวแล้วบาดเอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหนียวใส่อีกแล้วเป็นไง
หยุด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 ชอบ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 หยุดหยุด
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
หยุดหยุดหยุด
พ่อใหญ่อบต เจ้าเป็นหนังคือบังเบียดบังเวทตลาดก๋วยเตี๋ยวข่อยแท้ เงี้ยวเห็ดหัวพ่วงปรุงก๋วยเตี๋ยวข่อยเต็มหม้อกอกเขา
เฮ้ย ฮะ
ไอ้แก้วน้ำส้มจะไม่ต้องเทถิ่มนั่นน่ะเด้อ
ใส่แก้วน้ำส้ม
ไปหั่นบักพริกดิบใส่ยักสองหน่วยมันก็เป็นน้ำส้มคือเก่า ไปพุ่นมาแก้วน้ำส้มอยู่พุ่นไหม
เออเออ
เออขอโทษหลายๆเด้อเบาหวานมันเหี่ยวดูดู
น้ำส้ม ขันเหนียวดูเลยไปสร้างก๋วยเตี๋ยวกินได้ไหม
ว่า
เดี๋ยวดู
แม่ค้า
ค่ะ
เส้นใหญ่ไหมวะ
มีค่ะ
บ่เอา ผักบ่ต้อง
ไม่
น้ำก็บ่เอา
เอาก๋วยเตี๋ยวแห้งบ่ค่ะ
กูบ่ยินเลย
บ่คือดอกเถ่าไปถามหนึ่งผักกับหนึ่งคนเหมือนกัน
เออเออเดี๋ยวเขา